สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราอยู่ที่หน่วยสื่อสารฉับไวนะคะ วันนี้เด็กๆพบกับฟองในเรื่อง ประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์นั่นเอง เอ๊ะ พูดถึงโทรศัพท์เด็กๆก็มีใช่ไหมคะที่บ้านเราใช้โทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสารกันในปัจจุบันนี้ ไม่ใช่มีแค่การติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์นะคะเด็กๆยังมีการติดต่อสื่อสารกันในทางอื่นๆอีกมากมาย แต่วันนี้เราจะพูดถึงประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารกันทางโทรศัพท์นั่นเอง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก็กดหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็โทรออกใช่ไหมคะลูกอ่าแน่นอนเลยประโยชน์ของเขาข้อที่หนึ่งเลย ก็คือสามารถใช้สื่อสารทางไกลได้รวดเร็วทันใจมาก แค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดแล้วก็โทร เราก็จะสามารถคุยกันสื่อสารกันในสิ่งที่เราอยากจะบอกให้คนที่อยู่ที่ทางไกลรับรู้นั่นเองค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นไม่ถึงนาทีเราก็คุยกันรู้เรื่องแล้ว ข้อที่สองค่ะ เราสามารถขอความช่วยเหลือได้ทันทีทันเหตุการณ์เมื่อเกิดเหตุการณ์ เช่น เหตุการณ์อะไรบ้างคะ เกิดอุบัติเหตุรถชนเนี้ยเราสามารถโทรเรียกรถโรงพยาบาลมารับได้ไปโรงพยาบาลอ่าเช่นเหตุการณ์ต่อไป ไฟไหม้อ่าเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ เราสามารถโทรติดต่อให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาช่วยได้ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรา สามารถช่วยให้การทำงานได้ง่ายขึ้น เราอาจจะใช้โทรศัพท์นั้นแทนคอมพิวเตอร์ได้เลย เช่นอะไรนะ เช่น เราสามารถใช้โทรศัพท์ของเราในการสั่งปริ้นงานต่างๆได้ ในการส่งไฟล์งานต่างๆได้ค่ะ และที่สำคัญโทรศัพท์มือถือของเราเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถพกพาได้สะดวกหยิบไปไหนก็ได้ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ เกิดเหตุฉุกเฉินเราก็สามารถโทรได้ทันทีช่วยเหลือเราได้ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ นี่คือประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวมาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆดูคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหม นี่ไงงานของเราก็คือ ให้เด็กๆประดิษฐ์โทรศัพท์ที่จะคุยกันทางไกลใช่ไหมคะพอมีแก้วกระดาษ แล้วก็มีเชือกให้เด็กๆ ขั้นตอนแรกเลย คุณครูจะให้แก้วกระดาษเด็กๆแบบนี้ไป แต่มันจะเป็นสีขาวนะคะลูก ให้เด็กๆวาดภาพลงไป ตามใจชอบวาดอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบหุ่นยนต์เจ้าหญิงนางฟ้า ต้นไม้แม่น้ำลำธารเด็กๆวาดได้เลย เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้ว อ่าพอให้เชือกแบบนี้ไปใช่ไหมคะ เด็กๆก็เจาะก้นแก้วกระดาษแบบนี้ เอาเชือกลงไป แล้วก็เราจะผูกแบบนี้ ผูกเป็นปมไม่ให้เขาหลุด แล้วก็เด็กๆก็จะได้เล่นกันกับ น้องๆที่บ้าน แล้วก็จะได้คุยกันทางไกลเป็นโทรศัพท์คุยกันแบบนี้ วันนี้ง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมคะ ง่ายไหมคะงานวันนี้ ง่ายแถมยังเล่นเอาเป็นของเล่นเด็กๆได้ด้วย แบบนี้เราก็จะได้โทรศัพท์คุยกัน นี่แบบนี้เอง ง่ายไหมคะ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ